โอเคครับ ก็ต้องยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel NUNI อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาทำการซื้อของในร้านค้านะครับผม ก็กดเข้ามาดูเลยฮะ เป็นกล่องนี่เลยครับผม นารีต้องมนนะ กดเข้ามาดูครับ ก็เพียงกล่องละ ยี่สิบห้า เพชรเท่านั้นนะฮะ ไปดูซิว่ามีของอะไรกันบ้างนะครับผม ก็มีกระเป๋านะ มีน่าจะเป็นหีบศพ แล้วก็เป็นชุดนี้ครับผม เยอะแยะมากมายนะ แต่ชุดนี้ก็คือเท่ที่สุดนะครับ ของทุกอย่างเราก็มีแล้วนะฮะ เกือบหมดยกเว้นกระเป๋ากับอ่านี่เลยครับผม เป็นหีบศพนะ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ซื้อไปเลยครับผม เราก็จะซื้อ ยี่สิบ ใบนะ ห้าร้อย เพชรนะครับผม แล้วก็ใช้คูปองลดราคาเหลือ สี่ร้อย เพชร ชิวๆเลย จัดมาครับผม ยี่สิบ ใบก็พอนะสำหรับกล่องนี้ เปิดครับ เฮ้ย ได้กางเกงมาหนึ่งตัวนะ ตกลง ตกลง เฮ้ย ได้ใช้ได้อะไรมาครับ Head Laser นะครับผม เป็นหมวกกันน็อกนะ กดตกลงครับผม โอ้โห เราได้กระโปรงมาครับ เป็นกระโปรงบูบุตตี้นะครับผม น่าจะอ่านอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วได้การซื้อแบบพิเศษมานะครับผม รอยสักพิงแกงเตอร์นะ ก็ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ถือว่าแพงเกินนะ อืม ตอนนี้ก็ได้ชุดกระโปรงมาหนึ่งตัวนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะฮะ เราได้กระโปรงแล้วก็พอใจแล้วนะครับผม ในราคา สี่ร้อย เพชรนะ แล้วก็ได้หมวกกันน็อกไปอีกหนึ่งใบครับ นี่ครับผม เป็นหมวกกันน็อกเฮดเลเซอร์นะ ก็เป็นหูแมวนะครับผม ไม่รู้ว่าใช่แมวหรือเปล่า หรือจะเป็นหมาก็ไม่รู้นะ ก็มาตำกันได้ครับ กล่องละ ยี่สิบห้า เพชรนะ ใครมีคูปองลดราคาก็ถือว่าสบายบื้อมากครับ สี่ร้อย เพชร ยี่สิบ กล่อง และอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะ ก็อยู่นี่ครับผม เป็นเปิดผนึกดาบต้องคำสาปนะครับ นี่เลยครับผม เปิด ยี่สิบ ครั้งเพื่อรับรอยสักสีแดงนะฮะ ยี่สิบ ครั้งก็เท่าไหร่อ่ะ สำหรับการเปิด ยี่สิบ ครั้งก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสุ่มไปเลยครับ สิบ ครั้งแรก สามร้อยหกสิบ เพชร ดาบจงออกมา ปิดการแจ้งเตือนครับผม มาไหม โอ้โห ผมนี่โคตรลุ้น เฮ้ย ได้เซตจิ้งจอกล่องนภามานะครับผม กดยืนยันฮะ และก็อีก สิบ ครั้งครับ สามร้อยหกสิบ เพชร จัดมาครับผม ขอให้ได้ดาบ โอ้โห ได้เป็นคูปองแลกเปลี่ยนปืนนะ แล้วก็สกินปืนทั้งนั้นเลยนะครับผม โห เกิน เกลือเกินครับผม เปิด สิบ ครั้งเพื่อรับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ สิบ ครั้งก็ สามร้อยหกสิบ แล้วนะทุกคน เราก็จะพอแค่นี้ดีกว่านะ เอาเพชรแบบติดตัวไว้บ้าง เดี๋ยวเพื่อมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับผม ก็ไปดูลายสักหน้ากันสิว่ามันจะสวยแค่ไหนนะ เข้ามาที่ตัวละครนะครับผม ก็นี่ครับลายสักหน้า เฮ้ย ตาแดงด้วย จังหวะนี้ โคตรเอาเรื่องครับผม รอยสักหน้าแล้วก็ตาแดงนะ ใส่หน้ากากยักษ์อีก โหดเกิน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะ และคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย